ONE ลุมพินี หนึ่งสามสี่ ยอดเหล็กเพชร เสร็จแน่นอน สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับการวิเคราะห์มวย ONE และคลิปนี้เป็น ONE ลุมพินีที่ หนึ่งสามสี่ นะฮะ เช่นเดิมเช่นเคยผมก็จะเอาคู่มวยที่ผมชื่นชอบมาวิเคราะห์ให้กันฟังนะครับ หนึ่งสามสาม ที่แล้วเนี่ยเรียกได้ว่ายับเยินเลยนะครับ มาคู่เดียวที่เหลือร่วงหมดเลยนะฮะ ที่สำคัญยอดวิวตกด้วยนะฮะ มันน่าเศร้าจริงๆ แต่ก็ไม่เป็นไร ตราบใดที่ยังมีคนฟังผมอยู่ ผมก็ยังจะทำคลิปนะครับ และจะมีคู่ไหนบ้างที่ผมชื่นชอบใน ONE ลุมพินี หนึ่งสามสี่ ก็ไปรับชมรับฟังได้เลยครับ เริ่มที่คู่แรกครับ ทาเกียคาริลอฟพบกับซิมอน ไปกันที่ทาเกียก่อนเลยนะครับผมนักชกรัสเซียวัย สามสิบสอง ปี ฟอร์มในรายการก็ลุ่มๆดอนๆนะครับ แพ้ชนะสลับกันไป สิบ ไฟต์เนี่ยเป็นการแพ้ ห้า ชนะ สี่ นะครับผม แต่ว่าไฟต์ล่าสุดเนี่ยชนะคะแนนเอกฉันท์นักมวยจีนได้นะครับ ก่อนหน้านี้ก็แพ้มาติดต่อกันเลย ทาเกียในช่วง peak ๆเนี่ยก็ชนมาระดับรถถังซุปเปอร์เล็กนะครับผม เป็นมวยที่อย่างที่เราเห็นกันครับ มีความเร็วจัดจ้านมากๆ การออกหมัดเนี่ยออกได้แม่นยำ step footwork ดีออกหมัดได้รวดเร็วนะครับ เวลาที่ทาเกียเจอมวยที่ช้ากว่าเขาเนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะเอาชนะได้นะ เขาจะใช้ความเร็วเก็บคะแนนไปเรื่อยๆนะครับ อาวุธมวยไทยก็มีครบนั่นแหละ แต่ว่าจุดเด่นก็การออกหมัดที่รวดเร็วนั่นแหละครับ แต่ทาเกียเนี่ยเป็นมวยที่โดนลูกหนักแล้วออกอาการให้เห็นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นศอกเป็นเข่าหรือเป็นแข้ง ถ้าโดนหนักๆบดเข้ามาเนี่ย อย่างที่เราเห็นกันนั่นแหละครับ จะมีอาการแหยงๆให้เห็นเลย อายุก็ สามสิบสอง ปีแล้วก็ไม่ใช่เด็กๆแล้วนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าไฟต์นี้จะเป็นอย่างไรนะครับ กำลังใจจะดีหรือเปล่าจากไฟต์ล่าสุดที่ชนะมาได้ ก็มารอชมรอเชียร์นะครับ ข้ามฝั่งทางด้านซิมอน หนุ่มญี่ปุ่นวัย ยี่สิบเอ็ด ปีจากค่ายเอวะสปอร์ตยิมนะครับผมนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวตึงจากญี่ปุ่นนะครับ เป็นนักชกญี่ปุ่นที่ผมชื่นชอบมากๆ หน่วยก้านดีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด อาวุธมวยไทยมีครบ หมัดเท้าเข่าศอก step footwork ก็ดี ระบบการป้องกันตัวก็ดี เวลาใช้อาวุธมวยไทยเนี่ยใช้ได้ดีทุกลูกนะครับ เพราะว่าฝึกมวยไทยมาตั้งแต่เด็กนะซิมอนเนี่ย เรียกได้ว่าครบเครื่องครับ ผมยังไม่รู้ว่าจะเอาข้อไหนมาติซิมอนเลยนะฮะ เกมรุกก็ดี เกมรับก็แน่น step footwork ก็ดี สาม ไฟท์ที่มาต่อยในรายการเนี่ยก็ชนะรวดนะฮะ เริ่มจากการชนะ ที เค โอ ลิทเดต ไฟท์ต่อมาเนี่ยสอนมวยยอดเหล็กเพชรที่ญี่ปุ่นนะครับ และไฟท์ล่าสุดชนะ ที เค โอ เพชรทองหล่อ อันตรายรอบด้านจริงๆนะฮะ ว่าที่นักชกสัญญาคนต่อไปแน่นอน เพราะฉะนั้นมารอชมรอเชียร์นะครับ และคู่นี้ครับ ทาเกียกับซิมอน ถ้าวัดหมัดกันเนี่ยก็ได้ลุ้นได้เสียนะ เพราะว่าทาเกียก็หมัดดีเหมือนกันออกได้เร็วออกได้แม่น ซิมอนก็ออกได้ดีเช่นเดียวกัน แต่ว่าจุดเปลี่ยนเกมนี้ผมว่ามันจะเป็นอาวุธมวยไทยอื่นๆนะครับ เช่นพวก ศอกพวกเข่าพวกแข้งอย่างเนี้ยและซิมอนเนี่ยจะทำได้ดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดแน่นอน วงในตีเข่าเนี่ยน่าจะตีสนุกเลยเพราะว่าสูงยาวกว่า ความสดก็มีมากกว่า โดยรวมแล้วเนี่ยผมว่าซิมอนดีกว่าทุกประตูเลยนะในไฟต์นี้ เพราะฉะนั้นเลือกเชียร์ไปที่ซิมอนแล้วกันนะครับผมสดกว่าใหม่กว่าน่าจะดีกว่าอย่างแน่นอน แต่ก็ประมาททาเกียคาริลอฟไม่ได้เหมือนกันนะครับ ขึ้นชื่อว่าเป็นรัสเซียหมัดได้ลุ้นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็รอชมรอเชียร์นะครับว่าคู่นี้จะจบลงอย่างไร มากันที่คู่ต่อไปนะครับ เป็นทางด้านเอเลียดอับเดลาลีพบกับอาลาวดีรามาซานอฟ คู่นี้นี่เรียกได้ว่าเป็นมวยที่หมัดดีทั้งคู่นะครับ เอเลียดอับเดลาลีเนี่ยมาเปิดตัวในรายการไฟแรกก็ต่อยหน้าปตทซะยับยู่ยี่เลยนะ เป็นคนที่รูปร่างสูงยาว มีความเร็วในการออกหมัดนะครับ ออกหมัดได้ค่อนข้างแม่นยำเลยทีเดียว เพราะว่าเขาเป็นสายคิกบ็อกซิ่งนะเอเลียดอับเดลาลี ถึงแม้ว่าจะมาเปิดตัวในกติกามวยไทย อาวุธอื่นๆเราก็อาจจะยังไม่ค่อยเห็นหรอกครับ เพราะอย่างที่ว่าไปครับมาจากสายคิกบ็อกซิ่งหมัดก็จะดีเป็นพิเศษ มีสเต็ป footwork ที่ดีเลย แต่เท่าที่ดูมาในไฟท์เจอกับปตทเนี่ยลูกหนักอาจจะยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นลูกแม่นเข้าเป้ามากกว่านะฮะ แต่ถึงแม้จะไม่หนักมากถ้าโดนบ่อยๆเนี่ยก็เจ็บเหมือนกันนะ ส่วนอาลาวดีรามาซานอฟเนี่ยจอมเก๋าของรายการนะครับ อดีตแชมป์คิกบ็อกซิ่ง ไฟท์ล่าสุดเนี่ยก็กดน็อกเพชรเขากระโดงหรือว่าเดินชนไปในยกที่หนึ่งเท่านั้นนะครับ พิษสงยังคงรอบตัวเหมือนเคยนะ ถึงแม้ว่าอายุจะ สามสิบ ปีและผ่านศึกมาเยอะแล้ว ประสบการณ์เนี่ยหายห่วงครับ อาวุธมวยไทยเนี่ยมีครบ และทีเด็ดที่ขาดของอาลาวดีรามาซานอฟก็น่าจะเป็นหมัดนั่นแหละครับ ตามสไตล์รัสเซีย มีหมัดที่แม่นยำและหนักหน่วงได้ลุ้นได้นับได้น็อกนะฮะ ถึงแม้ว่าจะเป็นคนที่มีอาการท้องบางให้เห็นหลายครั้ง แต่ว่าถ้าเขาต่อยโดนก่อนก็ได้ลุ้นแน่นอนนะครับ และอย่างที่พูดไปครับคู่นี้เก่งหมัดกันทั้งคู่นะ แต่ว่าเอเลียดอับเดลาลีเนี่ยจะได้สูงยาวกว่าและได้ความสดที่มีมากกว่า ส่วนอาลาวดีเนี่ยถึงแม้ว่าจะความสดไม่เท่าและตัวเตี้ยกว่าเล็กน้อยเนี่ยแต่ลูกหนักลูกชัดเจนเนี่ยอาวุธมวยไทยก็มีมากกว่านะครับ ถ้าไม่ไปโดนต่อยท้องเป็นโรคท้องบางเนี่ยยังไงก็ได้ลุ้นแน่นอน และความเก๋าประสบการณ์นี่แหละผมว่าอาจจะทำให้อาลาวดีรามาสนอฟชนะไปได้ในไฟต์นี้ แต่ก็มองยากเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเจ้าเอเลียดเนี่ยก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน และมีช่วงชกที่ยาวกว่า แต่ว่าท้ายสุดครับ ขอเลือกเชียร์ไปที่อาลาวดีรามาซานอฟดีกว่านะครับ มีลูกหนักให้ได้ลุ้น มีความเก๋าประสบการณ์ ขออย่างเดียวแค่อย่าโดนตุ้ยท้องนะฮะ ถ้าโดนตุ้ยท้องเนี่ยตัวใครตัวมันนะครับ เพราะฉะนั้นก็รอชมรอเชียร์ครับว่าไฟต์นี้ผลการแข่งขันจะออกมาเป็นอย่างไรนะฮะ มากันที่คู่ต่อไปนะครับ เป็นทางด้านเลนนี่บลาซี่พบกับอิลยาสมูซาเอฟ คู่นี้ก็เป็นคู่ที่ใช้หมัดดีกันทั้งคู่นะครับ จุดเด่นจุดขายเนี่ย เลนนี่บลาซี่เนี่ยต่อยในรายการสามไฟต์นะครับเป็นการชนะแค่หนึ่งไฟต์เท่านั้นหลังจากนั้นก็หายไปนานเลยนะเป็นปีกว่าแล้วมั้งฟอร์มล่าสุดเท่าที่ผมไปดูเนี่ยต่อยอยู่ไทยไฟท์นะครับกดน็อกนักชกไทยไปเลยนะฮะออกหมัดได้น่ากลัวมากๆหมัดฮุกซ้ายขวาเนี่ยออกได้หนักออกได้แม่นมีความนิ่งเพิ่มมากขึ้นเยอะเลยนะฮะการยืนมวยเนี่ยทรงสวยมากๆเลยเลนนี่บลาซี่สไตล์การยืนมวยเหมือนนักมวยไทยนะครับผมไม่เหมือนนักมวยต่างชาตินะแสดงว่าเรียนรู้มาดีค่อนข้างดีเลยอาวุธเนี่ยมีครบครับหมัดเท้าเข่าศอกออกได้หมดวงในก็ตีเข่าได้ทำได้ดีทุกอย่างเลยเพียงแต่ว่าจุดขายก็นั่นแหละครับน่าจะไปอยู่ที่หมัดนั่นแหละและเป็นนักชกที่มีรูปร่างส่วนสูงที่ดูดีเลยนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบกว่าๆก็ต้องมารอดูกันนั่นแหละครับว่าการกลับมาครั้งนี้เลนนี่บลาซี่จะทำได้ดีแค่ไหนนะฮะส่วนอิลยาฟมูซาเอฟนักชกรัสเซียจากทีมเมดิซาตูนะครับฟอร์มโดยรวมในรายการเนี่ยแปดไฟต์ชนะเพียงสามไฟต์เท่านั้นนะครับที่เหลือเป็นการแพ้หมดเลยแต่ว่าสามไฟต์ที่เขาชนะเนี่ยเขาชนะน็อกทั้งสามไฟต์นะครับและที่แพ้ห้าไฟต์เนี่ยก็คือแพ้คะแนนทุกไฟต์นะไม่เคยแพ้น็อกเหมือนกันเป็นมวยที่ค่อนข้างอึดถึกทนเหมือนกันนะการฟิตซ้อมเนี่ยค่อนข้างดีเลยไฟต์ล่าสุดเนี่ยแพ้ให้กับวรพลลูกเจ้าพ่อโรงต้มไปนะครับโดนวงในเข้าไปเนี่ยแก้ไม่ได้นะฮะและที่สำคัญเนี่ยน้ำหนักเยอะกว่าวรพลสี่ปอนด์กว่านะแต่ว่ากดวรพลไม่ลงนะครับพอโดนวงในเข้าไปตามสไตล์นักชกต่างชาติฮะส่วนใหญ่จะแก้ไม่ค่อยเป็นกันนะครับแต่ว่าทีเด็ดทีขาดก็นั่นแหละครับถ้ามาจากรัสเซียก็ต้องเป็นหมัดอยู่แล้วขอแค่ต่อยโดนจังๆสักทีสองทีเนี่ยได้นับได้น็อกแน่นอนสามไฟท์ที่เขาชนะมาก็กดน็อกเป็นว่าเล่นเหมือนกันอาวุธอื่นๆของเขาเนี่ยก็ทำได้ดีครับมีเข่ามีศอกออกได้ดีเช่นเดียวกันเพียงแต่ว่าจุดอ่อนจุดด้อยก็นั่นแหละครับถ้าโดนวงในแก้ไม่เป็นเท่าไหร่นะฮะและถ้าโดนหนักๆเนี่ยก็อาการออกให้เห็นเหมือนกันเพียงแต่ว่าอย่างที่พูดไปครับฟิตซ้อมร่างกายมาค่อนข้างดีเลยเลยยังไม่แพ้น็อกใครนะสำหรับอิลยาสมูซาเอฟก็ต้องมารอดูกันนั่นแหละครับว่าไฟต์นี้จะทำได้ดีแค่ไหนนะฮะและคู่นี้ครับเลนนี่บลาซี่กับอิลยาสมูซาเอฟจุดเด่นมีเหมือนกันทั้งคู่ก็คือหมัดอาวุธอื่นๆก็ออกได้ดีเหมือนกันทั้งคู่แต่เลนนี่บลาซี่เนี่ยจะได้ช่วงชกที่ยาวกว่านะครับและเท่าที่ผมมองเนี่ยผมมองว่าอาวุธอื่นๆที่ไม่ใช่หมัดเลนนี่บลาซี่เนี่ยจะดูน่ากลัวกว่าเนื่องด้วยว่าสูงยาวกว่านั่นแหละครับผมวงในก็น่าจะตีเข่าได้ดีกว่าถ้าเขาใช้แผนวงในกับอิลยาสมูซาเอฟเนี่ยผมคิดว่าน่าจะได้ลุ้นชนะเลยสำหรับเลนนี่บลาซี่แต่ถ้ามาวัดกันที่วงนอกและผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่าต่างชาติเจอกันเนี่ยผมคิดว่าหมัดของอิลยาสมูซาเอฟก็ยังคงน่ากลัวนะครับถึงแม้ว่าฟอร์มโดยรวมในรายการจะแพ้เยอะไปหน่อยแต่เรื่องหมัดมวยเนี่ยรัสเซียก็ไม่ได้เป็นสองรองใครเช่นเดียวกันนะเพราะฉะนั้นไฟนี้อาจจะเสียเปรียบช่วงชกหน่อยแหละแต่ขอเชียร์ไปที่อิลยาสมูซาเอฟนะครับผมเชียร์ไปที่ลูกหนักแล้วก็สภาพร่างกายนะครับผมคิดว่าเขาน่าจะฟิตซ้อมมาดีมากๆแต่คู่นี้ผมก็มองว่ามันออกได้ทั้งสองหน้านั่นแหละดูยากเหมือนกันเพราะเจ้าเลนนี่บลาซี่เนี่ยอายุมากขึ้นประสบการณ์มากขึ้นก็นิ่งขึ้นเยอะเลย ต้องมารอชมเท่านั้นแหละครับว่าคู่นี้ผลการแข่งขันจะออกมาเป็นอย่างไรนะฮะ มากันที่คู่ต่อไปนะครับเป็นทางด้านเด็ดดวงเล็กทีเด็ดเก้าเก้าพบกับวุฒิไกรวจักรวุฒิ คู่นี้เนี่ยเรียกได้ว่าอาจจะเป็นสงครามแข้งก็ว่าได้นะฮะเพราะว่าใช้แข้งได้ดีกันทั้งคู่เลยเด็ดดวงเล็กเนี่ยไฟล่าสุดก็สามารถคว้าชัยได้เสียทีนะครับหลังจากแพ้มาติดต่อกันสามไฟนะฉายาแข้ง ห้าจี เนี่ยก็ไม่ธรรมดาจริงๆเพราะว่าการออกแข้งของเขานั่นแหละออกได้เร็วออกได้ถี่เป็นมวยที่ออกอาวุธได้ต่อเนื่องนะแต่มีช่วงหลังๆนี่แหละที่คิดเยอะไปหน่อยเวลาจะออกอาวุธแต่ว่าท้ายสุดครับไฟล่าสุดก็คว้าชัยได้เสียทีนะครับด้วยแข้งของเขานั่นแหละออกต่อเนื่องออกเบิ้ลออกทีๆแบบเนี้ยเก็บกินคะแนนไปนะฮะแต่เท่าที่ผมมองมาเนี่ยอาวุธของเด็ดดวงเล็กอาจจะยังไม่หนักเพียงพอที่จะปิดบัญชีคู่ต่อสู้ได้นะครับอาจจะมีดีที่ออกได้ถี่ออกได้ขยันนั่นแหละอาวุธอื่นๆก็ยังไม่น่ากลัวเท่าที่ควรนะครับจุดขายหลักก็น่าจะเป็นแข้งของเขานี่แหละและอีกอย่างหนึ่งก็คือความมั่นใจนะครับถ้าเป็นเหมือนหลายๆไฟท์ที่แพ้มาเนี่ยก็คือยึกยักไม่ออกอาวุธสักทีเนี่ยอันนี้ก็อาจพาถึงแพ้ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ต้องออกอาวุธให้ต่อเนื่องเหมือนไฟท์ล่าสุดนะครับส่วนวุฒิไกรวจักรวุฒิเนี่ยสามไฟท์ที่มาต่อยเนี่ยกดน็อกคู่ต่อสู้ทั้งสามไฟท์นะครับชนะน็อกเอาท์หนึ่งชนะ ที เค โอ สอง และเป็นการชนะนักชกต่างชาติถึงสองรายนะครับเอมุยตึงๆแข็งๆจากกะเหรี่ยงเมียนมาเนี่ยวุฒิไกรก็กดน็อกมาแล้วนะฮะโมฮัมเหม็ดตาวฟิกตัวใหญ่ๆเนี่ยก็โดนวุฒิไกรมาแล้วในไฟท์ล่าสุดคือแข้งของวุฒิไกรเนี่ยเป็นคนที่ออกได้สวยมากๆนะครับจังหวะ balance ร่างกายสาดแข้งเนี่ยขึ้นก้านคอทำได้ดีมากๆและอาวุธอื่นๆพวกหมัดศอกเข่าเนี่ยเป็นคนที่ออกอาวุธได้ค่อนข้างแม่นยำอะครับผมแม่นยำและหนักเอาเรื่องเลยกดน็อกคู่ต่อสู้ได้เลยชื่อเสียงอาจจะไม่หวือหวานะครับเหมือนมาเงียบๆแต่เก็บเรียบอะไรทำนองนี้นะครับวุฒิไกรซึ่งผมค่อนข้างชื่นชอบมากๆนะครับการจัด balance ร่างกายแล้วสาดแข้งเนี่ยมันดูสวยงามมากๆจริงๆเพราะฉะนั้นก็ต้องรอดูกันเลยครับว่าไฟต์นี้จะแรงต่อเนื่องหรือเปล่าและคู่นี้เด็ดดวงเล็กกับวุฒิไกรครับถ้ามายืนแลกแข้งกันอยู่วงนอกเนี่ยก็ออกใครก็ได้เลยฮะแต่เด็ดดวงเล็กอาจจะมีดีกว่าที่ออกได้ถี่กว่าแต่ลูกหนักเนี่ยจะไปอยู่ที่วุฒิไกรครับวุฒิไกรอาจจะไม่ได้ออกทีเท่าเด็ดดวงเล็กหรอกแต่ออกแต่ละทีเนี่ยได้ลุ้นแน่นอนแต่ว่านี่มันคือมวยไทยครับมันไม่ได้มีแค่แข้งและอาวุธปิดเกมอื่นๆอย่างเช่นหมัดแบบนี้ผมมองว่าวุฒิไกรเนี่ยหนักกว่าและออกได้น่ากลัวกว่าค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวแต่สิ่งที่ผมกลัวคือกลัวว่าจะมาดูเชิงกันนะดิครับมวยทรงนี้เจอกันเนี่ยกลัวจะมาระแวงกันสาดแข้งกันเหยาะแหยะหวังว่าจะไม่เป็นอย่างนั้นนะฮะและท้ายสุดคู่นี้เลือกเชียร์ไปที่วุฒิไกรวจักรวุฒิดีกว่านะครับผมมีลูกหนักลูกปิดเกมได้ลุ้นแน่นอนแต่ก็ไม่สามารถประมาทแข้งของเด็ดดวงเล็กได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็รอชมรอเชียร์นะครับว่าคู่นี้จะจบลงอย่างไรนะฮะ และมากันที่คู่เอกประจำรายการนะครับ ยอดเหล็กเพชรออัจฉริยะพบกับอานามัมมาดอฟ คู่นี้เนี่ยจุดเด่นจุดขายน่าจะเป็นหมัดแน่นอนแหละครับผม ยอดเหล็กเพชรเนี่ยก็สายเดินชนเดินบู๊เดินชนเดินต่อเนื่อง แต่ว่าออกอาวุธน้อยเหลือเกิน แต่ออกแต่ละทีเนี่ยถ้าโดนก็ได้ลุ้นนะครับ อาวุธมวยไทยนี่มีครบไม่ต้องพูดถึงเลย ความเป็นมวยไทยอะไรทำนองเนี่ยเราเห็นฟอร์มกันอยู่ละ เพราะฉะนั้นเราจะไปพูดถึงอานามัมมาดอฟดีกว่านะครับผู้ที่มาเปิดตัวด้วยการชนะน็อกคมอาวุธ เอฟ เอ Group นะครับ คมอาวุธเนี่ยเป็นคนที่แพ้น็อกยากเหมือนกันนะครับ แต่ว่าโดนอานามัมมาดอฟเข้าไปเนี่ยไม่ไหวนะฮะ จุดเด่นจุดขายเลยเนี่ยก็คือหมัดนั่นแหละครับ หมัดเนี่ยออกได้หนักหน่วงรุนแรงและออกได้รวดเร็วนะครับ เขาเป็นสายคิกบ็อกซิ่งมาก่อนนะอานามัมมาดอฟเขาก็เลยจะมีสเต็ปการเข้าออก การโดดหลบอาวุธอะไรทำนองเนี่ยจะทำได้ค่อนข้างเร็วนะครับและการออกหมัดเนี่ยเขาออกได้เป็นชุดดีมากๆ ในไฟต์แรกที่มาเปิดตัวอาวุธมวยไทยเขายังไม่ค่อยโชว์ให้เห็นหรอกครับว่าเขาทำอะไรได้บ้าง หลักๆเลยก็น่าจะเป็นหมัดนั่นแหละที่ปิดเกมคู่ต่อสู้ และเราก็ยังไม่รู้ว่าสภาพร่างกายเขาถ้าโดนลูกหนักแบบนี้เขาจะทนได้ดีหรือเปล่า แต่ว่าโดยรวมแล้วน่ากลัวมากๆครับ หนักแรงเร็วแบบนี้ และคู่นี้ครับผมมองว่าถ้าใครโดนก็มีสิทธิ์ร่วงเหมือนกัน ถึงแม้เราจะเห็นว่ายอดเหล็กเพชรเนี่ยออกอาวุธค่อนข้างน้อยนะครับแต่ออกแต่ละทีเนี่ยก็แม่นๆหนักๆเหมือนกัน และความเป็นมวยไทยอาวุธมวยไทยเนี่ยมีมากกว่าแน่นอน ถ้าได้เข้าวงในตีเข่าฟันศอกหรือสาดแข้งหนักๆเนี่ย เพราะว่ายอดเหล็กเพชรก็สาดแข้งได้หนักแรงเหมือนกัน ผมว่าก็ได้ลุ้นถึงชนะนะฮะ แต่ว่าท้ายสุดครับคู่นี้ขอเลือกเชียร์ไปที่อานามัมมาดอฟดีกว่านะครับ จุดเดียวเลยที่ทำให้ผมเลือกเชียร์ไปที่อานามัมมาดอฟนี่คือความเร็วครับ เพราะว่ายอดเหล็กเพชรอย่างที่เราเห็นคือช้าเหลือเกินกว่าจะออกอาวุธแต่ผมมองว่าไฟนี้จะน็อกกันหรือเปล่าเนี่ยก็อีกเรื่องนึงนะ ผมมองว่าอาจจะจบที่คะแนนมากกว่า ผมคิดว่าอาวุธหนักแรงน่ากลัวเหมือนกันทั้งคู่เนี่ยความเร็วจะได้เปรียบนะฮะ และอานามัมมาดอฟเนี่ยก็ออกได้เป็นชุดนะครับ ยอดเหล็กเพชรเต็มที่ก็หนึ่ง สอง สาม แต่อานามัมมาดอฟเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่เข้าออกรวดเร็วแบบเนี้ยถ้าน็อกไม่ได้ก็ชนะคะแนนเห็นๆแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นก็รอชมรอเชียร์ครับว่าคู่นี้ผลการแข่งขันจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ วันลุมพินี หนึ่งสามสี่ คู่มวยที่ผมชื่นชอบ เพื่อนๆพี่ๆชอบใครเชียร์ใครก็คอมเมนต์บอกกันได้นะฮะ หวังว่าสัปดาห์นี้จะคืนฟอร์มได้เสียทีนะครับ และผมคิดว่าเป็นสัปดาห์ที่คู่มวยน่าดูมากๆเลย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me, but they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things, and they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon.